เหลือเกินนะคะ ช่วงนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมไปเกาะติดบรรยากาศภารกิจของกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ ที่เขาลงพื้นที่ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชนเขาบอกว่าช่วยแบบยั่งยืนแล้วก็ช่วยแบบเบื้องต้นเรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียวค่ะ
ลงพื้นที่กับคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างยังคงขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องนะคะขณะที่หน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่2และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งนำน้ำสะอาดออกแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นกันอย่างต่อเนื่องค่ะ พลตรีเดชอุดมนิชรัตน์ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์นำกำลังพลร่วมกับชาวบ้านอำเภอโนนดินแดงเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันสร้างฝายชะลอน้ำภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่อำเภอโนนดินแดงตามโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 เพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำให้กับชาวบ้านทำการเกษตรรวมถึงสัตว์ป่าได้ดื่มกินในช่วงฤดูแล้งและพลตรีชิติสันสุขเกษตรผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยติดตามการขุดลอกพัฒนาแหล่งน้ำลำห้วยทรายและลำเชียงสาตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเปิดทางน้ำไหลจากเทือกเขาภูหลวงและเขาจมูกแขกให้ไหลลงสู่เขื่อนชลประทานได้สะดวกเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนซึ่งจะสามารถกักเก็บน้ำได้กว่า 300,000 ลูกบาศก์เมตรราษฎรได้รับประโยชน์กว่า 700 หลังคาเรือน ด้านพันเอกพิชิตวันทาผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 16 ค่ายบดินทร์เดชาจังหวัดยโสธรเปิดเผยว่าได้ดำน้ำออกแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งในห้วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายน 2558 พบว่ามีประชาชนจาก 3 อำเภอ 9 ตำบล 71 หมู่บ้านร้องขอน้ำดื่มมายังศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกรมทหารราบที่ 16 โดยได้ดำน้ำแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนแล้ว 851,500 ลิตร และที่วัดไซทองหมู่ 2 ตำบลค้อน้อย อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีเจ้าหน้าที่ทหารมณฑลทหารบกที่ 22 นำกำลังพลพร้อมรถบรรทุกน้ำสะอาดแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนและเติมลงถังบรรจุน้ำที่วัดไซทองเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ภายหลังขาดแคลนน้ำรวมระยะเวลากว่า 1 เดือนแล้วพร้อมกันนี้ได้นำน้ำสะอาดจำนวน 20,000 ลิตรเติมลงถังกักเก็บน้ำชุมชนสำหรับใช้หมุนเวียนบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นอีกด้วย ขอให้ช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวนครราชสีมาช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีค่ะ
ขอบคุณคุณมนทิราค่ะ